ดาบบ้าคลั่งปาร์คยง เพราะความกระหายในพลัง เมื่อมีโอกาสก็มักจะท้าสู้กับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้วิชาและดาบที่เหนือกว่า เพราะต้องการพลังที่แข็งแกร่งกว่า ความต้องการพลังที่มากเกินไป สุดท้ายทำให้เขากลายเป็นฮันเตอร์ฆาตกร ไม่คิดว่าหมอนี่จะอยู่ในรุ่นนี้ ตอนสู้กันในชาติที่แล้วมันเก่งพอตัวเลยนะ แต่นี่มันอ่อนแอชัดๆ ต้องป้องกันไม่ให้มันทำผิดพลาดแบบเดิมอีก อะไรกัน น่าเบื่อจัง โม้ใหญ่นักหนา นึกว่าจะเก่งกาจอะไร แก ไอ้เวร เป็นไปได้ยังไง สู้ไปก็เท่านั้น จะสู้ต่อเหรอ คงจะตกใจที่เจอเลเวล 10 เป็นครั้งแรก เพราะที่ผ่านมาคงเคยสู้กับแค่เลเวล 5 เป็นอย่างมาก น่าสนุกดีนี่ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงดูสบายๆ จากนี้ไปจะเป็นของจริง ได้ เล่นด้วยก็ได้ เอื้อ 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 ชัดเจนว่าน่ากลัวเมื่อกี้ ยังทำท่าสบายใจอยู่อีก งั้นดูซิว่าจะรับนี่ได้ไหม ท่านี้ วิชาดาบมังกร เทคนิคเฉพาะตัวของปาร์คยง เห็นจุดอ่อนแล้ว รู้สึกถึงความเจ็บที่มือ ชนะ วู้ รับได้ ได้ยังไง ฉันไม่ใจกว้างพอจะโดนการโจมตีช้าๆแบบนั้นหรอก ตอนนี้ยังไม่ใช่วิชาดาบมังกร แค่ศิลปะดาบพื้นฐานเท่านั้น จริงด้วย มือใหม่ที่ยังไม่มีใบอนุญาตฮันเตอร์ จะมีเทคนิคเฉพาะตัวได้ยังไง ไอ้เวร เอื้อ เอื้อ หือ ได้ตัวแล้ว จบแค่นี้ เอื้อ อะไร ก็บอกแล้วไง โคตรช้า ไอ้ สารเลว แค่นี้ก่อนก็แล้วกันถ้าทำลายความมั่นใจมากไปอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ ตอนนี้คงจะจดจ่อกับฉันไม่ไปสนใจคนอื่นจนกว่าจะเอาชนะฉันได้อันซูโฮ ฮ่าสนามสอบคงจะเงียบขึ้นแล้วล่ะ ผู้คุมสอบครับผู้คุมสอบ ครับ ขอโทษครับผมทำให้เขาหมดสติโดยไม่ตั้งใจฝากดูแลจนกว่าเขาจะฟื้นด้วยนะครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ มีช่างเทคนิคเพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้นะคงเป็นผู้ตรวจสอบการโกงด้วยบัฟที่ปลอมตัวเป็นช่างเทคนิค จับไปให้หมดเลย เตรียมพร้อมแล้วนอนลงได้เลยครับ ครับ ถ้ารู้สึกผิดปกติระหว่างดำดิ่งแม้แต่น้อยกดปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินทันทีนะครับครับเข้าใจแล้วครับ งั้นจะเริ่มทำงาน เริ่มโปรแกรมสอบภาคปฏิบัติฮันเตอร์เชื่อมต่อกับจิตสำนึกของผู้ใช้ ความคืบหน้าการดำดิ่ง 5% ความคืบหน้าการดำดิ่ง 40% ความคืบหน้าการดำดิ่ง 77% ความคืบหน้าการดำดิ่ง 100% เชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์ เริ่มโปรแกรมสถานการณ์สอบภาคปฏิบัติ healer การสอบครั้งนี้ยากเป็นพิเศษโดยเฉพาะอัตราการสอบผ่านของ healer ที่ต่ำมากที่เป็นแบบนั้น ช่วยด้วย ตรงนั้นมีคนโดนทับไม่นะตั้งสถานการณ์โปรแกรมแบบนี้ สมาคมนี่ไม่รู้จักพอดีจริงๆมาสอบฮันเตอร์แล้วจะให้ได้รับบาดแผลทางจิตใจกลับไปหรือไง เฮ้อแบบนี้ไง healer ถึงได้ค่าตัวแพง เริ่มกันเถอะ การสอบภาคปฏิบัติแก่นสำคัญของการสอบฮันเตอร์การสอบภาคปฏิบัติคือการแสดงให้เห็นว่าคุณเหมาะสมกับคลาสที่เลือกแค่ไหน สถานการณ์จำลองของโปรแกรมเปลี่ยนทุกปีและเกณฑ์การผ่านก็แตกต่างกันไปในแต่ละปี ปกติจะเป็นการต่อสู้1ต่อ1จนไปถึง1ต่อกลุ่มคะแนนขึ้นอยู่กับว่าอยู่รอดได้นานแค่ไหนและฆ่าได้เยอะแค่ไหน แต่การสอบ healer พิเศษกว่านั้นต่างจากคลาสโจมตีอื่นๆพลังและปริมาณการรักษาซึ่งเป็นจุดเด่นของ healer ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แม้ความสามารถในการรักษาที่ยอดเยี่ยมจะสำคัญ แต่ในมุมมองระดับโลกการเสียสละคือคุณธรรมที่สำคัญกว่าของ healer ดังนั้น healer ที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องผู้อื่นจะได้คะแนนสูงกว่า นั่นคือในระหว่างการสอบนี้แค่ตายในระหว่างปกป้องผู้คนก็พอ ปัญหาคือ status ของฉันยังคงอยู่เหมือนเดิม ต้องโดนทุบตีนานกว่าผู้เล่นคนอื่นแล้วตาย จะบ้าเหรอที่ไปยอมตาย ถึงจะยังไงการบอกให้คนอื่นตายแล้วตายอีกมันก็เกินไป ใครก็ได้ช่วยด้วย ตอนนี้ได้ยินเสียงกรีดร้องมากมายแต่จริงๆแล้วรอบๆนี้มีแต่ศพที่ไม่มีชีวิต คุณไม่เป็นไรนะครับ ยกเว้นเพียงคนเดียว พวกมันจะกลับมาต้องหนีก่อนภารกิจคือการปกป้องคนนี้จนจบ ทีมกู้ภัยกำลังจะมาแล้วอย่ากังวลนะครับ จนกว่าจะถึงตอนนั้น ผมจะปกป้องคุณให้ปลอดภัย น่าจะทำให้ได้มากกว่านี้เหนื่อยหน่อยนะคะเก็บของส่วนตัวแล้วกลับได้เลย ครับขอบคุณครับ9 นาที 4 วินาทีคะแนนรุ่นนี้ต่ำเป็นพิเศษคงเป็นเพราะความยากที่สูงขึ้น ผู้คุมชินเป็นยังไงบ้างคะดูเหมือนเข้าไปนานแล้ว30 นาทีครับเอ๊ะ ไม่ใช่แค่15 นาทีแต่30 นาทีเลยเหรอคะขอฉันดูหน่อยเพิ่งผ่าน30 นาทีไปครับ จริงด้วย สู้เก่งจังเป็นนักรบหรือเปล่าเปล่าครับเขาเป็น healer ผู้คุมชินโกหกบ่อยๆเป็นโรคนะคะไม่ได้โกหกนะครับ ถือดาบอยู่นั่นไงเลิกโกหกได้แล้วดูให้ดีๆสิครับ เอ๊ะ skill รักษานี่ healer จริงเหรอ healer ที่สู้ได้ขนาดนี้ก็เก่งอยู่แบบนี้ไม่ยอมตายไม่ถือว่าตกเหรอผมก็คิดแบบนั้นตอนแรกไม่มีเหตุผลที่จะให้ตกเลย จุดประสงค์หลักของ healer คือปกป้องคนจนจบใช่ไหมล่ะครับก็ใช่ระหว่างทำแบบนั้นก็ทำตามข้อกำหนดทั้งหมดด้วย ไม่ออกห่างจากคนเจ็บไม่ทิ้งคนเจ็บไว้แล้วสู้อย่างเดียวแต่คุ้มกันอย่างดี แถมยังรักษาเป็นระยะระยะด้วย ผู้เข้าสอบคนนี้กำลังเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อปกป้องคนเจ็บทุกเงื่อนไขครบถ้วนไม่มีเหตุผลที่จะให้ตกเลย แม้แต่โปรแกรมภาคปฏิบัติยังไม่ขัดขวางพวกเราจะให้ตกด้วยเหตุผลอะไรล่ะครับก็จริงนะ ดูเหมือนที่หนึ่งของการสอบภาคปฏิบัติครั้งนี้จะถูกกำหนดแล้ว ยังไม่พอ ยังเร็วขึ้นไปได้อีก ความเข้าใจในวิชาดาบสูงมาก ขอแสดงความยินดี เรียนรู้ทักษะดาบเร็วระดับ B แล้ว สมแล้วถึงที่นี่จะเป็นโลกเสมือนจริง ตราบใดที่ยังยืนอยู่บนโลก ไม่มีการหลุดพ้นจากการตรวจสอบของระบบได้ ในสายตาของระบบมองว่าผู้เล่นขยับร่างกายจริงๆ จึงสามารถเรียนรู้ทักษะทางร่างกายได้ แม้จะได้ค่าประสบการณ์น้อยกว่าการทรมานร่างกายในความเป็นจริง แต่ก็เหมาะสำหรับการสร้าง skill ไม่เพียงแต่ดาบเร็วยังได้ skill หลากหลาย และยกระดับวิชาทั้งหมดเป็นระดับ A แม้จะไม่ได้ค่าประสบการณ์และไอเทม แต่แค่นี้ก็พอใจแล้ว ได้ skill พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับดาบทั้งหมด ถ้ายกระดับทั้งหมดนี้เป็นระดับ A ขึ้นไป และสามารถได้รับเอกลักษณ์เฉพาะตัวเช่นวิชาดาบมังกรของปาร์คยง ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความเข้าใจในวิชาดาบของคุณสูงกว่าใครๆ ระบบประทับใจในศิลปะดาบเฉพาะตัวของคุณ และตัดสินใจยอมรับศิลปะดาบของคุณอย่างสมบูรณ์ ต้องการรวมศิลปะดาบพื้นฐานและการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่เป็น skill ดาบใหม่หรือไม่ เมื่อลงทะเบียนจะได้รับการอัปเกรดใหม่และสามารถตั้งชื่อเองได้ ในที่สุดก็ได้มา ดาบของฉัน ดาบผู้พิทักษ์